สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง muwanloveseries กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนหมูจะมาแนะนำซีรีส์เทพยุทธ์สะบั้นฟ้าท้าสวรรค์นะคะหรือ BurningFlames นะคะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีเทพเซียนจำนวน 40 ตอนนะคะดัดแปลงมาจากอนิเมะเรื่องอูเกิงจีนะคะกำกับโดยเจิ้งเหวยเหวินผู้กำกับเดียวกันกับซีรีส์เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารนะคะพระสุธารักเคียงใจรักข้ามศาสตร์สวัสดิ์นะคะกับคู่พระนางที่โคจรกลับมาพบกันอีกครั้งระหว่างเหรินเจียหลุนกับซิงเฟยนะคะจากซีรีส์เรื่องกระตุกรักหัวใจไฟช็อตซีรีส์แนวปัจจุบันนั่นเองนะคะโดยซีรีส์เรื่องนี้เหรินเจียหลุนรับบทอู่เกิงนะคะประกบคู่กับซิงเฟยรับบทไปใช่นะคะพร้อมทัพนักแสดงอาทิจูชุยตันนะคะรับบทอาหลันเหยียนอี้ควรรับบทจือหวีนะคะมีเร่อรับบทสือสิงจูเจิ้งถิงรับบทนี่เทียนเอ๋อสิงนะคะท่านแม่ทัพแห่งดาร์กเอลผู้นำแห่งดินแดนยมโลกนั่นเองและตามด้วยสุยเจิ้งซีนะคะรับบทเถียนเฮยหลงหรือว่ามังกรดำนั่นเองค่ะส่วนเนื้อเรื่องนะคะแอดมินอ้างอิงคร่าวๆจากอนิเมะโดยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะโดยบอกเล่าเรื่องราวสมัยโบราณนะคะที่ว่าโลกถูกปกครองโดยเหล่าทวยเทพที่มองมนุษย์เป็นเพียงทาสรับใช้แต่มนุษย์ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตานะคะและไม่อาจทนกับการกดขี่ข่มเหงได้อีกต่อไปจนตัดสินใจลุกขึ้นสู้กับเหล่าทวยเทพทั้งที่ไม่มีวี่แววว่าจะชนะนะคะอู่เกิงนะคะพระเอกเป็นบุตรชายท่านอ๋องแคว้นซางผู้มีสายเลือดคู่ระหว่างเทพเจ้าและมนุษย์พระเอกต้องทนทุกข์ทรมานอาณาจักรถูกทำลายโดยเหล่าทวยเทพพ่อแม่ของพระเอกนั้นนะคะเสียชีวิตจากเจ้าชายผู้สูงศักดิ์กลับกลายมาเป็นทาสที่ก้นเหมืองพระเอกได้ผ่านความยากลำบากแต่เขาก็ไม่เคยละทิ้งความตั้งใจเดิมนะคะเวลานั้นพระเอกยังได้พบกับไปใช่นางเอกนะคะและกลุ่มเพื่อนที่มีจิตใจเดียวกันนะคะมุ่งนำเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปรวบรวมเผ่าต่างๆเพื่อร่วมกันต่อสู้กับเผ่าเทพผู้ทรงพลังกองทัพต่อต้านสวรรค์อันทรงพลังได้ก่อตัวขึ้นแล้วพระเอกต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเองเพื่อฝ่าฟันความยากลำบากและอันตรายทุกรูปแบบเขาได้แข็งแกร่งขึ้นกลายเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามโค่นล้มการกดขี่ข่มเหงจากเหล่าทวยเทพล้างแค้นแทนพ่อแม่และนำเผ่าพันธุ์มนุษย์คืนสู่อิสรภาพเขาเป็นเด็กชายที่โชคชะตาได้กำหนดไว้ว่าจะเป็นผู้ล้มล้างอำนาจและนำอิสรภาพมาสู่มวลมนุษย์นะคะพวกเขาไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันเพื่อยุติสงครามต่อต้านทาสที่มีมายาวนานนี้ในท้ายที่สุดแล้วมนุษย์จะสามารถต่อกรกับเหล่าทวยเทพได้หรือไม่ต้องไปติดตามรับชมกันนะคะโดยซีรีส์เรื่องนี้ CG อลังการยิ่งใหญ่แบบจัดเต็มเนื่องจากสร้างมาจากอนิเมะนะคะจนมาเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ใครสายอนิเมะรอติดตามกันได้เลยนะคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนจ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง muwanloveseries หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า